สวัสดีค่ะ พบกับเพชรอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเรามาฝึกโยคะกันนะคะ ยืดกล้ามเนื้อ ที่น่องและขานะคะ ก่อนอื่นให้นั่งนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้า แล้วก็ค่อยเอายกมือทั้งสองข้างมาจับที่ปลายเท้าของเราเนี่ยถ้าใครที่นะคะยังทำไม่ได้นะคะ นั่งนะคะหลังตรงอย่าหลังค่อมแบบนี้นะ แล้วค่อยๆนะคะวางหน้าท้องลงไปนะคะบน หน้าขาของเรานะคะ ถ้าเนี่ยใครยังฝึกทำไม่ได้ก็ค่อยๆนะคะขยับนะคะสะบักหรือลำตัวนะคะงอพับศอกทั้งสองข้างตามองตรงไปเห็นไหมคะ หายใจเข้าหายใจออกแล้วเราค่อยๆนะคะจะวางศีรษะหรือหน้าผากลงไปที่เข่าหรือว่าตรงบริเวณหน้าแข้ง ถ้ายังไปไม่ถึงนะคะค่อยขยับลำตัวก้มศีรษะลงไปอีกนะยังไม่ถึงนะหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบนะถึงแล้วนะยังปวดมากๆอยู่ ค่อยๆขยับลำตัว ศีรษะวางที่เข่าเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะค้างไว้นานๆแล้วเราค่อยๆขยับนะตอนนี้นะคะกล้ามเนื้อของเราได้ถูกยืดยาวนะเราจะรู้สึกว่าปวดมากๆแล้วค่อยๆขยับ หายใจเข้าหายใจออกยาวไปอีกเอามือทั้งสองมาโอบนะคะจับที่ฝ่าเท้าทั้งสองค้างไว้ อดทนอดทน อดทนค้างไว้นะคะเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราได้ถูกยืดนะคะและปวดมากแต่ว่านะคะการปวดนี้ก็คือเป็นการยืดแบบช้าๆนะคะแบบนะคะไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อกำลังถูกยืดอยู่หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะให้นั่งแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอามือข้างขวามาจับที่ฝ่าเท้าข้างซ้าย แล้วมือข้างซ้ายนะคะวางไว้นะตรงบริเวณพื้นเพื่อเป็นฐานที่แข็งแรงนะคะเสร็จแล้วนะคะเราเอามือข้างขวานะคะดึงฝ่าเท้าให้เข้ามาชิดกับนะคะศีรษะหรือลำตัวมากที่สุดถ้าใครปวดนะคะสามารถงอพับเข่าแบบนี้ยืดไปยาวๆเอาแขนดึงฝ่าเท้ามาเอาฝ่าเท้าดึงแขนนะคะมาแบบนี้ ปวดงอพับเข่าแบบนี้นะคะหายใจเข้าหายใจออก ท่านี้ก็จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ฝึกใหม่นะคะเราได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะต่อไปเดี๋ยวเราสลับกันอีกข้างเหมือนกันเลยนะคะค่อยๆฝึกไปนะคะถ้าปวดเห็นไหมคะสามารถงอภาพเข่าแบบนี้เลยรับรองเลยนะคะท่านี้ถ้าใครทำได้นะคะคุณจะมีความสุขมากๆเลยค่ะในการยืดนะคะตรงบริเวณใต้รักแร้แขนสะบัก แล้วก็ที่สำคัญสะโพกและน่องและขาของเรานะคะแค่ท่าเดียวเอง คุณก็จะรู้สึกว่าได้ถูกยืดกล้ามเนื้อน่อง หายใจเข้าหายใจออกนะคะ อดทนเลยเอาดีมากๆนะคะถ้าปวดงอพับเข่าแบบนี้หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ อีกรอบ มีเวลาฝึกนะคะ 3-5 รอบจะดีมากๆ และค้างเอาไว้นานๆ ขยับลำตัวได้ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะฝึกในท่าต่อไปในการฉีกขา นะคะ อยู่ในนั่งท่าฉีกขาท่าบัตเตอร์ฟลายหรือผีเสื้อเอามือทั้งสองมาเกี่ยวกับหัวนิ้วโป้งเท้าไว้ หายใจเข้าหายใจออกมีสมาธินะคะ ยืดหลังตรงๆมือทั้งสองเกี่ยวหัวนิ้วโป้งเท้าเปิดฉีกขาออกไปแบบนี้มองซ้ายมองขวา มีสมาธิหายใจเข้าหายใจออกอันนี้ก็ยืดได้ดีมากนะคะ ไหล่ติดสามารถที่ขยับไหล่เปิดกว้างๆแบบนี้หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เช็คดูซิหายใจเข้าหายใจออกนะคะ เราก็ได้ฝึกโยคะ3ท่ายืดน่องยืดขากันไปแล้วนะคะ สบายมากๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมไปฝึกกันนะคะ แล้วถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อติชมใดๆ ก็สามารถที่จะเขียนมาคอมเมนต์หรือพูดคุยกันได้นะคะสำหรับนี้เพชรขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกันใหม่ค่ะ